ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ปีที่ 4 วันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2558 พิธีจุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี การสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารเปิดโอกาสให้ศิษยานุศิษย์ได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และได้ร่วมกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา สร้างอนุวินาทีในทุกโมงยามของทุกวันให้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่กลั่นเป็นบุญทุกอนุวินาที โดยวันที่ 7 ในเส้นทางพระผู้ปราบมาร ศิษยานุศิษย์ได้มาตามระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ แสดงกตัญญูบูชาธรรมในพิธีจุดประทีปบูชาธรรมท่าน ณ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานแห่งแรกในเส้นทางพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ที่โลตัสแลนด์แดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน ในพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณโมลี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร ได้ให้ความเมตตาแก่พุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ ด้วยการเป็นผู้นำตามระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ระลึกถึงบุญที่ได้ปฏิบัติบูชาในเส้นทางพระผู้ปราบมาร และได้รับเกียรติจากนายพิภพบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้นำสาธุชนร่วมประกอบพิธี
ความสำเร็จ ชัยชนะ มีความตั้งใจเป็นเหตุ มีความปรารถนาเป็นเหตุ พระพุทธองค์ตรัสว่า มโนปนิธิเหตุหิ สัตตาคัจฉันติสุคติง สัตว์ทั้งหลายจะประสบความสำเร็จได้ เพราะมีความตั้งใจเป็นเหตุ คือสัตว์ทั้งหลายที่มีความตั้งใจเป็นเหตุ จึงจะประสบความสำเร็จประสบ ชัยชนะได้ สะสมความสำเร็จไว้มากๆประสมชัยชนะไว้มากๆชีวิตก็จะมีหลักฐานมั่นคง ความภูมิใจก็จะเป็นฐานให้ชีวิตของเรา เป็นฐานให้ใจเรามีกำลัง ความสำเร็จและชัยชนะนั่นแหละ เป็นฐานที่จะให้เกิดกำลังใจ ใจมีกำลังก็สามารถที่จะ เอาชนะมารทุกอย่างได้ มารทั้งห้าที่พระพุทธเจ้าท่านจำแนกไว้ ขันธมาร มัจจุมาร กิเลสมาร เทวปุตตมาร อภิสังขารมาร พวกเราต้องรู้จักไว้ ที่มารที่เราจะต้องปราบ และหลวงปู่ท่านปราบ แล้วก็นำพวกเราให้ปราบมารกันก็คือมารสำคัญที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรา พระพุทธเจ้าท่านก็ค้นพบอย่างนี้ มารมันแฝงอยู่นี้ขับไล่มันออกไปแล้วเอาพระมาแทนที่เหมือนกับหลวงปู่ของเราที่ว่าเรียกว่าพระผู้ปราบมาร ท่านก็ขับไล่มารอะไรที่มันอยู่ในใจของท่านเนี่ยให้ออกไป แล้วเอาพระเข้ามาแทนที่ พระที่เข้ามาแทนที่เราก็เรียกกันว่า พระธรรมกาย เข้ามาแทนที่พอพระธรรมกายเข้ามาแทนที่มารมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไป นั่นก็อยากจะให้พวกเรากำหนดจำกันเลยว่า มีมารอยู่ในจิต
มีมารอยู่ในจิต
จะมืดมิดตลอดไป
จะมืดมิดตลอดไป
มีพระอยู่ในใจ
มีพระอยู่ในใจ
จะแจ่มใสตลอดกาล
จะแจ่มใสตลอดกาล
มีมารอยู่ในจิต
มีมารอยู่ในจิต
จะหงุดหงิดตลอดไป
จะหงุดหงิดตลอดไป
มีพระอยู่ในใจ
มีพระอยู่ในใจ
จะแจ่มใสตลอดกาล
จะแจ่มใสตลอดกาล
มีบาปอยู่ในจิต
มีบาปอยู่ในจิต
จะมืดมิดตลอดไป
จะมืดมิดตลอดไป
มีบุญอยู่ในใจ
มีบุญอยู่ในใจ
จะแจ่มใสตลอดกาล
จะแจ่มใสตลอดกาล
ประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เจิดจรัสสว่างไสวในมหาสมาคมใหญ่ มหาสมาคมของผู้มีบุญที่มาตามระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยจิตที่เลื่อมใส พร้อมกลั่นจิตกลั่นใจให้ผ่องแผ้ว แน่วแน่ในการก้าวตามรอยท่านในสถานที่ที่ท่านเลือกลงมาเกิด การระลึกนึกถึงท่านสร้างความปลื้มปีติให้เกิดขึ้น และให้ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานทางธรรม เกิดมาเป็นศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร เพราะการบังเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมารยากยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อท่านมาเกิดด้วยรูปกายเนื้อ ได้ดำเนินชีวิตไปในเส้นทางที่ท่านมุ่งมั่นจะลงมาเกิดเพื่อปราบมาร จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง และเป็นบุญใหญ่ของลูกหลานที่มาบูชาธรรมท่านในเส้นทางพระผู้ปราบมาร
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา ไม พบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
เป็นอนุสรณ์สถานที่ทำให้ชาวสุพรรณบุรีปลื้มใจมากค่ะ สาธุชนที่หลั่งไหลเข้ามาในสุพรรณบุรี มาอนุโมทนาจิตมากราบท่าน ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สิ่งที่มีค่าที่สุดมาอยู่ในจังหวัดเรา ดิฉันในนามคนสุพรรณบุรีนะคะ ก็ขอขอบคุณทางวัดธรรมกาย หลวงพ่อธรรมชัยโย ที่ได้กรุณาสร้างอนุสรณ์สถานนี้ การที่ได้มีธุดงค์ธรรมชัยนะคะ เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่ ทำได้สูงสุด แล้วก็เป็นที่ประทับใจสุดค่ะ ปีแรกๆอาจจะมีความขลุกขลักแล้วก็ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยมันมีแต่เสียงอนุโมทนานะคะ
เป็นงานที่จัดได้ยากมากนะฮะคือเคยพูดกับคนทั่วๆไป บอกว่า ถึงแม้จะมีแค่ เงินอย่างเดียวก็ไม่สามารถจัดได้นะฮะมันต้องมีศรัทธาด้วยนะฮะแล้วก็มีความตั้งใจ ที่เหมือนหลวงพ่อสะอิงนะฮะโอวาทวันนี้นะฮะว่ามันต้องมีความตั้งใจ แล้วก็เห็นหมู่คณะซึ่งมีความแข็งแรงมากนะฮะเข้มแข็งมากและมีความตั้งใจมาก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอยากให้มีตลอดไปทุกๆปีเลยครับ
วันนี้เราได้เห็นพลัง ของสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกันนะฮะพี่ก็ปลื้มพี่น้ำตาร่วงทุกครั้งที่ได้นั่งสมาธิอยู่ที่นี่พี่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันปลื้มจนบอกไม่ถูกอ่ะมีแต่ปลื้มกับปลื้มอย่างเดียวอ่ะก็อยากให้ทุกๆคนเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ยนะฮะว่ามาแล้วเรามีความสุขอ่ะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนที่เป็นชาวพุทธ ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองขอให้มาช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนาศาสนาจะอยู่ได้ด้วยกันที่ชาวพุทธเนี่ยช่วยกันบำรุงนะคะ
ในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่งที่เฝ้าติดตามโครงการธุดงค์ธรรมชัย ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่มหัศจรรย์มากนะครับดำเนินการติดต่อมาปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้ว และผมมั่นใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะดำรง พระพุทธศาสนาของเราให้ยืนยาว และก็กระตุ้นเตือนจิตสำนึกของคนไทยให้รัก และก็ระลึกนึกถึงว่าศาสนาของเรายังเป็นศาสนาหลักที่จะ ค้ำชู ประเทศชาติค้ำชูพุทธศาสนา มั่นใจครับว่าเราชาวพุทธคงจะต้อง อยู่คู่กับศาสนาตลอดไป และก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีขออนุโมทนาบุญในทุกกิจกรรมครับ
วันนี้พระธุดงค์ก็ได้ธรรมยาตรามาถึงบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่พอน้าได้เห็นพระธุดงค์มาถึงน้ำตาไหลแบบ ปลื้มปิติใจมากเลยที่เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่น้าภูมิใจมากเพราะว่า แต่ธุดงค์แต่ละครั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะให้บุญลูกๆแล้วก็พระธุดงค์จะได้เดินเส้นทางซึ่ง จากน้อยไปหามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งจะเป็นการสร้างบารมีของพระธุดงค์ทุกรุ่นที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการที่เราลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ลูกพ่อเนี่ยจะได้สร้างบารมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์อนุสรณ์สถานแห่งแรกในเส้นทางพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ที่โลตัสแลนด์แดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นสถานที่แห่งเดียวในโลกที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เลือกลงมาเกิด ถ้าไม่มีสถานที่แห่งนี้ ก็ไม่มีพระผู้ปราบมารบังเกิดขึ้น ไม่มีคำสอนที่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้าจนค้นพบ และนำมาเผยแผ่ให้ชาวโลกได้ปฏิบัติตาม อนุสรณ์สถานแห่งแรกในเส้นทางพระผู้ปราบมารจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในวาระแห่งการสั่งสมบุญใหญ่ตามรอยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 4 ศิษยานุศิษย์ได้แสดงกตัญญูบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใส และจะปฏิบัติบูชาในช่วงเวลาเดียวกันนี้เป็นประเพณีทุกปี เพื่อประกาศถึงความตั้งใจในการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารให้อยู่คู่สังคมไทยและสังคมโลกอย่างยั่งยืน